สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีปีใหม่ครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านนะครับก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคน ที่เข้ามาให้กำลังใจที่เข้ามาแชร์ครับผม ปีใหม่นี้ผมมีคลิปดีๆให้เพื่อนๆสำหรับที่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไม่ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ผมว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับมีของขวัญปีใหม่ให้เอาไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ร้านแตกซิกเช่นเคยครับอยู่ที่พระรามสามผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้เครื่องเทศห่อผ้าขาวบางผมจะมีอยู่ห้าอย่างเพื่อนๆก็ใส่เหมือนผมก็มีนะหลายคนใส่เหมือนผมแต่ไม่หอมผมมีเคล็ดลับดีๆจะบอกว่าทำยังไงให้มันหอม ห้าอย่างมีอะไรบ้างในห่อผ้าขาวบางเข้ามาดูใกล้ๆผมจะบอกเพื่อนๆจะมีลูกกระวานอ่ามีลูกกระวานมีลูกจันยาว มีโป๊ยกั๊กมีพริกหอมมีเม็ดผักชี ห้าอย่างนี้เอาไปคั่ว คั่วคั่วให้หอมนะครับคั่วให้หอม คั่วหอมแล้วก็มาปั่นให้ละเอียดปั่นให้ละเอียดแล้วก็ใส่ถุงห่อผ้าขาวบาง แล้วเวลาเรามาเทในน้ำซุปเนี่ยเทในน้ำก๋วยเตี๋ยวเราขยี้ขยี้ขยี้กลิ่นมันก็จะออกมันก็จะดับความคาวของเนื้อ ดับความคาวของเนื้อแล้วในนอกห่อผ้าขาวบางที่ผมบอกว่ามีอีกห้าอย่างทั้งหมดมันมีสิบอย่างมีอะไรบ้างก็จะมีข่าแก่เราทุบนะแล้วก็จะมี หญ้าหอมตัวนี้หญ้าหอมแล้วก็มีอบเชย อบเชย อบเชยแล้วก็จะมีตัวนี้ข่าอบแห้ง แล้วป่นๆตัวนี้ก็คือพริกไทยพริกไทยผมใส่ไปในอย่างนี้เลยนะมันจะมีสิบอย่างในนี้ แนะนำเพื่อนๆเวลาใส่นะ เวลาใส่ในหม้อครับผม โยนลงไป ที่ผมบอกว่าแล้วขยี้เข้ามาดูใกล้ๆเพื่อนเข้ามาดูใกล้ๆ พอขยี้ในกลิ่นมันจะออก กลิ่นมันจะหอมเนี่ยขยี้อย่างเงี้ยนะครับ พอขยี้ขยี้ปุ๊บเนี่ยเครื่องเทศมันจะออกแล้ว บางคนใส่นะเพื่อนๆใส่ บางคนใส่เนี่ย ผมเห็นนะ ใส่แล้วโยนลงไปเลยโยนลงไปอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยหอมให้เอาไปคั่วก่อน ครับหลายคนผมไปเห็นเห็นในร้านร้านก๋วยเตี๋ยวบางร้านใส่เขาใส่ไปอย่างนี้เลย ใส่ไปอย่างเงี้ยมันไม่หอมนะเพื่อนๆลองเอาไปคั่วดูคั่วแล้วก็บดผมทำมาแล้วมันหอมผมก็เลยอยากจะแชร์บอกเพื่อนๆเนี่ยกลิ่นมันจะออกมันจะดับคาว คำว่ากลิ่นคาวเนื้อไม่มีเลยครับเนี่ยทำอย่างเงี้ยกลิ่นมันเริ่มออกแล้วเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้ๆผมเนี่ย จะรู้เลยว่าโอ้มันหอมจริงๆ แล้วเครื่องเทศพวกนี้เราก็ใส่ไป เทลงไปเลยเนี่ยพริกไทย เทลงไปเลยเครื่องเทศ แล้วก็จะมี รากผักชีกับกระเทียมที่ผมบอกอ่ะ ครับตัวนี้มีเพื่อนๆแชร์ให้ผมต้อง ห้าหกพันแชร์เทลงไปเลย ได้ดูแล้วก็มีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆดูครับตัวนี้เทลงไปแล้วมันจะหอม เครื่องเทศมันจะหอมหอมจริงๆเครื่องเทศผมมีแค่นี้แล้วผมก็จะเทซอสเข้าไป อ่า ผมก็จะมีซอสแตกซิกเทลงไปอีก ครับผมน้ำนี้หนึ่งร้อยลิตรผมก็จะใส่ซอสนี้สิบลิตรครับผมก็จะใส่ลงไปเลย ซอสมันจะหนึ่งต่อสิบปริมาณมันจะประมาณเนี้ย มันก็พอดีเลยอ่าแนะนำเพื่อนๆนะที่ที่ใช้เครื่องเทศอยู่อ่ะ คืออยากจะบอกบอกเพื่อนๆว่าเวลาใช้เครื่องเทศ ใช้เหมือนกัน ใช้เหมือนกันกับผมแล้วทำไมมันไม่หอมมันไม่หอมเลยครับเพราะเพื่อนๆไม่เอาไปได้เอาไปคั่ว เอาไปเทลงไปในหม้อเลย ครับก็เหมือนเราใช้คนงานนี่แหละมันทำเป็นไหมเป็น แต่มันทำไม่คล่องแต่ดันไปใช้มันก็ได้งานมาที่ไม่ไม่ไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มราคาได้งานมาไม่เต็มไม่เต็มร้อยเหมือนกันเครื่องเทศเพื่อนๆก็ใส่เหมือนกันกับผม ใส่ห้าบาทเหมือนกันผมก็ใส่ห้าบาทแต่กินเพื่อนๆออกมาแค่สองบาท แต่ผมใส่ห้าบาทผมได้ห้าบาทเลยเนี่ย เปรียบเทียบกันง่ายๆครับเพื่อนๆแนะนำฮะบางคนบอกเฮ้ยอยากจะลองทำกินที่บ้านผมมี ผมมีให้นะครับผมกำลังจะแถมให้เพื่อนๆคนอยากจะทำเนี่ยผมมีเครื่องเทศเป็นห่อเล็กๆเนี่ยหอม ชื่นใจมากเลยนะผมจะแถมให้ดูลองเอาไปทำกินที่บ้านดูคนที่อยากไม่ใช่เป็นพ่อค้าดูคลิปผมแล้วชื่นใจเอ้ยอยากจะทำกินว่าคุณเต๋าทำยังไงผมมีให้ผมแถมให้ไปเลยเครื่องเทศเนี่ย ครับผมซอสซีอิ๊วขาวเห็ดหอมน้ำปูน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บจะใส่ที่บ้านท่านก็ใส่ถ้าอยากได้ซอสตัวนี้สั่งมาซอสแตกซิก สั่งมาเลยแล้วผมจะแถมเครื่องเทศไปให้ลองทำกินดูที่บ้านปีใหม่เนี่ยลองทำกินดูนะ แนะนำเพื่อนๆครับเครื่องเทศใช้ยังไงให้มันคุ้มใช้ยังไงให้มันได้ คุณภาพที่ออกมาแล้วเด็ดเหมือนที่ร้านผมเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆครับผม ครับเช่นเคยครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับไปเที่ยวเหนือล่องใต้กลับมากลับมาบ้านโดยโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยครับผมซอสนี้ถามว่ากินได้ไหมกินได้ทั้งอิสลามกินได้ทั้งคนพุทธคนกินได้หมดนะ อาสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับไปเที่ยวขอให้เดินทางโดยปลอดภัยกลับมาดูคลิปหน้ากันดีกว่าครับบ๊ายบายเดี๋ยวรีบทำงานก่อนสวัสดีครับ